ค่ะ ไปดาวกันนะคะ ดาวปกติกับดาว วี ไอ พี ค่ะ ไปดาวกันเลยนะคะ วันนี้ได้อะไรเนาะ ดาว วี ไอ พี วันนี้ไป อ่า นะคะ ฟันสองนะ ดาวปกติ ฟันสองเหมือนกันเลยนะวันนี้ อืม ตกใจหมด เจาะนะคะ ซื้อสองหนึ่งอย่าลืมสองเจ็ด สองห้า สองแปดนะคะ สองสาม สามเก้า เก้าสอง อืม นะคะ สามตัวอะไรดี อเด่น สองกับห้า สองหนึ่ง สองห้า สองแปด ห้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด เด่นนะ สองหนึ่ง สองห้า สองแปด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด อันนี้ก็เนี่ย สองหนึ่ง สองห้า สองแปด สามสอง สามหก สามเก้า ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า นะคะ แล้วก็สองศูนย์นะ เน้นอะไร สองหนึ่ง อืมนะ สองหนึ่งสองห้าสองแปดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด วินได้ วินห้าตัวได้ถ้าวินสี่ตัว วินสี่ตัวไม่มีวินวินสามตัวก็สองสามศูนย์นี่นะทุกคน เอ๊ะเดี๋ยวก่อน สามสองศูนย์นะเดี๋ยวจับให้ก่อนนะ จับสามสองศูนย์ อืม จับอะไรอีก จับสามหางให้จับสามตัวให้ หนึ่งสองศูนย์ นี่นะคะจับสามตัว อืม ดาวนะคะปกติกับ วี ไอ พี นะทุกคน ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะ ผิดถูกอย่าว่ากันเด้อให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ อ่านี่เลยนะคะปากกาเหลืองๆก็คือเน้นเลยนะคะนี่คือเน้นให้แล้วนะ นี่เน้นห้าหางเอ้ยเน้นสี่หาง อย่าลืมนะถ้าซื้อเก้าสองอย่าลืมซื้อหกสองนะคะ เด่นสองกับห้าสองหนึ่งสองห้าสองแปดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะนะคะถ้าใครเล่นเด่นนะ นี่ ขาดแค่ห้ากันเองเอาห้าไปใส่ ประมาณนี้นะ อย่าให้ศูนย์ห้าด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าศูนย์ห้าเมื่อเช้ามาแล้วใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดนะ ดาวนะคะ ปกติ วี ไอ พี ก็ประมาณนี้แหละทุกคนไม่คิดมีอะไรมากมายนะคะถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะคะทัก เพจนี้ได้เลยนะคะ ทักมานะคะใครอยากเข้ากลุ่มเพราะเราวางหุ้นมากกว่านี้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าอันนี้คือมีเวลามาทำเท่านี้เองนะคะ อ่า ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับดาวคืนนี้ก็ประมาณนี้นะคะดาวพรุ่งนี้เช้านะพรุ่งนี้มีลาวพัฒนาด้วยโอ้อ่ะประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ